สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยผมนะกลับมาเจอกันอีกแล้วกับเต็มตีนวัยรุ่นสลักเด็กเช่นเคยนะครับผมกับผมจานแดนครับหรือว่าแอดแดน ชาแนล ของเราเนี่ยผู้ชมวันนี้ก็พาเล่นเกมสาวถ้ำกันอีกแล้วท่านผู้ชมก็ช่วงนี้ติดสาวถ้ำมาหนักท่านผู้ชมโอเคก่อนที่จะเริ่มครับดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงไม่นำมาเล่นตามนะครับแล้วก็คลิปประกาศผลกิจกรรมที่ผมว่าจะประกาศท่านผู้ชมคลิปกิเลนที่ลงไปล่าสุดเลยก็เดี๋ยวผมจะประกาศคลิปหน้าแล้วกันเนาะถือว่าให้ท่านผู้ชมไปเล่นกิจกรรมกันต่อแล้วกันครับโอเคทุนมาวันนี้เกือบหกหมื่นท่านผู้ชมแอบไปกดมานิดหน่อยครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูว่าก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ย ดูเพื่อความสนุกสนานท่านผู้ชมดูเพื่อความบันเทิงไม่นำให้เล่นตามนะครับแล้วก็จัดไปก่อนสิบรอบเบ็ดห้าร้อยท่านผู้ชม มาดูดิเผื่อวันนี้มันจะบวกป่าวะ เมื่อวานนี้บวกหนักนะผมไปเล่นเกมชูการ์รัตมาเกือบ max win นะผู้ชมได้ สี่พันแปดร้อยแปด เอ๊ะประมาณนั้นน่ะเดี๋ยวผมจะเอาไว้ลงดูลงให้ดูสิไม่ใช่ให้ลงดูในช่องเต็มตีน วี สาม นะผู้ชมเผื่อใครอยากดูเนาะ ปึ๊บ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 เคจ่าย มาอีกไหมเจมา อะไรต่อไม่มีนะผู้ชม ปึ๊บทองเข้าครับพันห้าเค โอ้โหเพื่อน อ่ะเดี๋ยวอีกสิบรอบเดี๋ยวผมลองใส่โทโบดูครับ ถ้าสมมติว่ามันไหลต่อดีก็เดี๋ยวอาจจะได้ หมุนเองยาวๆท่านผู้ชมอุ้ยไหลว่ะเจ โอ้ไหลต่อไม่มีท่านผู้ชมจัดไปสิบรอบโทโบครับ เดี๋ยวไงอาจจะต้องไปซื้อกันเหมือนเดิมท่านผู้ชมสาวถ้ำสายซื้ออีกแล้วคิวละสามนั่นแหละเพื่อนเต็มข้อล่อเต็มแข้งสามพันหก เอ๊ะโอ้โห ดูมันทำดิ ลายต่อควรจะมีหน้าไหวแถวสามอะ เจไหมเคไหมไม่ลงสักตัวท่านผู้ชม เจ ไม่ลงครับอีกสามหมุนอุ้ยได้ลุ้นว่ะเอาเจมาก่อนเอาเจแถวสองมาก่อน โอ้เจกูอยู่ไหนเนี่ย กูเลยอย่างชอบมึงเลยว่ะเพื่อน เจริญเจริญนะสาวถ้ำแล้วดูมันทำท่านผู้ชมหน่วงใส่หน้าผมไปทีนึงครับ ต้องรีไหมเนี่ยไม่ต้องละมาแล้วท่านผู้ชม มันเป็นเวลานี้คนเล่นเยอะหรือว่าหรือว่ามันเป็นต้นเดือนท่านผู้ชมวันนี้มันหยุดด้วยดิ ไหลๆไม่มีไม่มาเลย ไหลปะ เอ๊ะ ไม่มีเลยท่านผู้ชม โอเคผมว่าต้องลองซื้อแหละไปซื้อรอบแรกก่อนครับหมื่นห้า จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบปึ๊บ วันนี้วันพ่อขอหน่อยเถอะสักที ปึ๊บปึ๊บปึ๊บห้าตัวสวยท่านผู้ชม โอเคอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนอยากได้กิจกรรมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชม เออเวลาที่ผมลงคลิปมามีกิจกรรมท่านผู้ชมก็จะรู้นะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ สวยแดงจ่าย ไหลต่อไม่มีท่านผู้ชม เพิ่มคูณสี่อุ้ยเขียวเข้าสวยงามคิว ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นคิววะได้มาสองพันแปดร้อยแปดสิบท่านผู้ชม อันนี้ไม่มีเขียวครับ เพิ่มเคจ่ายเปลี่ยนเป็นเจ ได้เป็น A ท่านผู้ชม เออสวย เก็บตัวคูณไปเออนั่นแหละ ไหลอีก ไหลอีกนั่นแหละแน่นๆมาอีก โอ้โหทำไมไม่มีไหลต่อมา อุตส่าห์จะเกิดอยู่แล้วอุตส่าห์มีใบซ้อนดูนะผู้ชม ได้มาแหละหมื่นหนึ่งกับอีกเจ็ดร้อยครับ คูณสิบสี่กับอีกห้าหมุนมีแววเกิดนะเพราะตอนนี้เราซื้อหมื่นห้าไม่ขาดทุนนะผู้ชม ปึ๊บปึ๊บไม่กล้าจ่ายเลย มาหน่อยมาหน่อย เอ้ยเขียวเน้นๆสามหมื่นหกสามหมื่นสามแม่เจ้า ดอกแรกกูก็ได้เกิดเลยมา แสดงว่าซื้อวันนี้มันมานะผู้ชม ว่าเอเอเอว่าเอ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  สามหมื่นสามพันหกร้อยเขียวเน้นๆรู้เรื่องกระเบื้องแตกไปดอกนึงนี่ชาย อุ้ยยังเข้าต่อสิบแถวแรกไป ไม่ลงว่ะไม่กล้าเลยว่าเพื่อน ได้มาสองพันแปดร้อยแปดสิบครับ ไหลเป็นน้ำว่ะ จบที่ห้าหมื่นสองพันหกร้อยยี่ลูกนี้ซื้อเบ็ดสี่ร้อยดีกว่าท่านผู้ชม เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัด เก้าหมื่นกำไรสี่หมื่นกว่าแล้วที่จริงหนีได้เลยนะ แต่มันจะเร็วไปดิท่านผู้ชมได้ทำไมแอดมาแป๊บเดียวลงคลิปก็ช้า ต้องขออภัยจริงๆนะท่านผู้ชม บางวันผมก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้นเนาะเจ โอ้ยทำไมไม่ไหลต่อวะ ถ้าเข้าฟรีเกมเบ็ดห้าร้อยจะดีมากบอกเลย อุ้ยสวยทองเอเค อุ้ยได้อยู่ เขียวอู้เขียวไม่ไหลนะท่านผู้ชม คิวทอสาม ไม่มาเลยครับ คิวมาทองมา ไม่ลงสักตัวท่านผู้ชมโอเคผมว่าซื้อแหละ ซื้อมันน่าจะมาที่สุดแล้วครับวันนี้ อุ้ยกดผิด ไปเบ็ดสี่ร้อยเลยซื้อสองหมื่นไปให้สุดแล้วอยู่ที่คำว่าหมดตูดนะครับผม มาห้าตัวมาโชว์เขาไปทีหนึ่งอีหนู โอ้ได้แค่สี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับสิบหมุน ขอให้มันได้เกิดบ้างนะ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าดวงดีมากครับผู้ชม ได้ทำบุญมาดวงดีจัดจัดเจแถวแรก โอ้ไม่ไหลว่ะ ได้มาสองพันสองคูณหกแล้วครับอุ้ยน้ำเงินเต็มเต็มห้าพันสี่เคแถวแรกสวยงามพระรามแปดรู้เรื่องกับเบื้องแตกอุ้ยทำไมเขียวแถวแรกไม่มาวะ ได้ไปเจ็ดพันสามยี่สิบท่านผู้ชม เจเอ้าเจไม่มี มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยทรงดีจัดเลยเนี่ย ทรงดีจัดเลยมึงกล้าจ่ายป่ะล่ะเพื่อนอีกห้าหมุนเนี่ย เจเข้าสวยคูณสิบสองแล้ว จะได้ลายต่อไม่มีท่านผู้ชม เขียวกับม่วงมันกัก อีกสามหมุน ยังขาดทุนอยู่หมื่นหนึ่ง ขอหน่อย โอ้โหไม่ยอมจ่ายท่านผู้ชม เรียบร้อยขาดทุน กูละอย่างชอบมึงเลยวะไม่เป็นไรไม้แรกได้กำไรไม้สองขาดทุนไปก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวซ้ำอีกไม้หนึ่งครับ จัดไป มันต้องมีไม้ที่แบบเกิดแบบสุดๆบ้างอ่ะผมว่านะ แล้วมึงกันห่วงทำไมวะเนี่ยหมุนติ้วติ้วมึงกลัวกูแตกเลย โอ้โห โครงการซื้อชาตินี้ได้เล่นชาติหน้าไหมเนี่ยเดี๋ยวรีก่อนนะผู้ชม โอ้โหเสียงสาวทำตึ้งตึ้ง <laughs> มันน่าจะไม่ได้ซื้อนะเพราะว่าเมื่อกี้มันไม่ได้หักเงินนะผู้ชม แล้วมันก็ ค้างไปเลย ยังไง เพื่อนฮัลโหล อะไรเนี่ย เป็นไรเนี่ย ถามจริงเนี่ยมันหักเงินไปแล้วเนี่ย เงินเหลืออยู่ห้าหมื่นห้าเนี่ยมันหักไปแล้วท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวผมตัดอ่ะมาแล้วมาแล้วกำลังว่าจะบอกว่าตัดภาพโอเคมาแล้ว น่าจะหน่วงนิดนึงครับอาจจะเป็นที่เน็ตผมก็ได้ท่านผู้ชมเวลาเล่นตอนนี้ที่ประมาณหนึ่งทุ่มยี่สิบครับ ก็ใครที่เป็นคลิปนี้โผล่อยู่ใน Facebook หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมวันช่วยกดสแปมด้วยนะเพราะว่าผมจะลงแค่ที่นี่ที่เดียวช่องไอแดน Channel ช่องนี้หกเจ็ดหมื่น sub เนี่ยท่านผู้ชม โอ้ยแตกในไปเถอะ ไม่มีใครว่าหรอก ไม่ให้ว่ะ แล้วต้องไม่จ่ายสักบาทเลย ล็อกยุทธกูแล้ว เออจ่ายหน่อยเคคู่ ได้มันเขียวเขียวทะเลกไม่ลงท่านผู้ชม อันนี้ไม่จ่ายโอ้เปิดที่ผมว่าเจ๊งว่ะ อุ้ยม่วงเข้าสามพัน สิบสวยแล้วมันกูไหลต่อแน่นๆเคนั่นแหละเพื่อนเต็มเต็มเจ็ดพันเต็มคาราเบลไปหนึ่งดอกแต่เสียดายเขียวไม่มีแถวสองครับ อู้ได้มาหนึ่งหมื่นหนึ่งหกร้อย ยังอยู่แดนกำไรก็สบายใจท่านผู้ชม ที่เหลือมันกล้าจ่ายไหมล่ะ ไม่กล้าว่ะหมุนสุดท้ายครับ เรียบร้อย เหมือนจะสุดแต่ก็ไม่สุดท่านผู้ชมได้หมื่นสองขาดทุนประมาณเกือบแปดพันครับไปต่ออีกไหม อ่ะ กลับมาขาดทุนสามพันท่านผู้ชมเดี๋ยวไปลุ้นไม้นี้ว่าจะได้เกิดไหม สักที ว้าวไปหนึ่งดอก ปกติถ้ามันจะจ่ายนี่คือดอกแรกดอกสองมันต้องจ่ายนะท่านผู้ชม เนี่ยแต่ว่าเอาไปสามดอกติดนี่คือเตรียมตัวเจ๊ง แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย เขียว เคนั่นแหละเพื่อนสวย สวยจริงๆ อืม เออสุดยอด กูซื้อสองหมื่น โอ้โห เจริญเจริญ หมื่นสามแล้วไม่ใช่หมื่นสามนี่โอ้กูเบอร์เลย พันสามหกสิบ อย่างชอบมึงเลยว่ะ ไปต่อดิ เออนี่แหละที่ต้องการหกตัว ต้องแบบนี้ สิบสี่หมุนให้กูได้เกิดบ้าง มาเปิดนี้ต้องเกิดแล้วท่านผู้ชม ไม่เกิดไม่ได้สิบสองมาคิวก็ได้ สวยเออเก็บตัวคุณไปคิวคิวสิบสิบสิบไม่ลงท่านผู้ชม คูณหกแล้วครับไล่ต่อยังมีเจทั้งสองมา ไม่อุ้ยได้ได้ไปได้เป็นน้ำเงินเจอุ้ยเคเข้าสวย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 อู้ไม่ไหลเหรอวะเจมันยากตรงไหนได้มาห้าพันสองแปดสิบครับมาอีกเพื่อนมาอีกเพื่อนจังหวะนี้ยังไงเหลือสิบหมุนกับคูณสิบสองไหลต่อยไม่มีไอแดงมันเป็นนักสู้มันโผล่มาแต่มันไม่ยอมจ่ายครับท่านผู้ชมรู้เรื่องเก้าหมุนได้ไงคูณสองเอจ่ายต่อจังหวะนี้เปลี่ยนเป็นเจคู่หรือเปล่าสวยงามพระรามแปดรู้เรื่องกระเบื้องแตกขอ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 นั่นแหละเต็มคาราเบลสองหมื่นสี่สองสองหมื่นสี่ร้อยสิบกูไหลต่อจังหวะนี้เคเคกูไหลตามขอขอชมพูอู้เสียดายชมพูไม่หลงน้ำชม แม่เจ้า วู้ ว่าเอเอเอว่าเอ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 อุ้ยนานๆทีเห็นเปลี่ยนเป็นตัวคู่อย่างนี้ไม่เห็นนานแล้วได้มาสามหมื่นหนึ่งแปดร้อยครับ บอกเลยตัวคูณอย่างหนารอบหมุนเลยอย่างเยอะ กล้าจ่ายอยู่วะอีกห้าพันหกเจสวยงามเปลี่ยนเป็นเขียวคู่ไป ไม่ยอมหรอกมันไม่กล้าให้ท่านผู้ชมน่าไปอีกหกพันเก้ายี่สิบครับ ไม่ไหมไม่มาคูณยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่มึงกล้าปะไม่ยอมจ่ายหรอกคูณมันเยอะเกินท่านผู้ชม อุ้ย ซาทีจะเป็นอะไรไหมล่ะ โอ้โห ทีหนึ่ง ทีเดียว ไม่ยอมว่ะท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บไม่จ่ายเลยอีกสามหมุนครับ นิดเดียวนิดนึงนิดนึงขอนิดนึงเพื่อนโอ้โหเงียบกิ๊บ โอ้โหกูเลยอยากชอบบังเลยวะ แล้วมาสี่หมื่นสี่สามร้อยยี่สิบท่านผู้ชม ไม่สวยเลย โอ้โหทำไมมันเหลี่ยมจัดอย่างวะตัวคูณกูอย่างหนาจ่ายกูแค่เนี้ย จ่ายมาแค่ร้อยเท่ากว่าท่านผู้ชมอุ๊ย โอ้โหรู้ว่าแต่จะเข้าเห็นสีทองทองเหมือนกัน ไม่มา มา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 ไอ้หนูมามา สามพันสาม เอเอกูอยู่ไหนเนี่ย เข้าไหมไม่เข้าท่านผู้ชม อุ้ยสวยนั่นแหละสามพันสามเจ็ดจุดห้าเท่าเดิมเป๊ะ <laughs> มันเข้าหน้าทองไง ปึ๊บปึ๊บไม่จ่ายครับเอาสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มหรืออยากให้ปั่นให้อะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมอยู่ตรงปักหมุดด้านล่างเลยครับแต่ถ้าได้ออกคลิปหรือไม่ได้ออกคลิปก็อย่าว่ากันท่านผู้ชม บางครั้งก็ทักมาตรงกับช่วงเวลาที่ผมว่างตอนเย็นๆก็อาจจะได้ออกคลิปท่านผู้ชม แต่ทักมาไม่ตรงก็ขออภัยด้วยครับ แต่ไม่เอานะทักมาตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ย ผมจะด่าเขาให้ ผมไม่ยอมจ่ายเลย โอ้ว้าวหมุนสุดท้าย ปั๊บซื้อเลย จบจบจบเจ้าไม่แล้วหรือ สรุปกลับไปที่เท่าทุน โอเคตอนนี้ตามมาตรฐานท่านผู้ชมสิบหมุน มาไหมไม่จ่ายครับ เจเข้าสวยม่วงมาสวยงามนั่นแหละเพื่อนเก็บตะคูณไป ไหลอีกโอ้โหน้ำเงินไม่มีแถวแรกท่านผู้ชม ได้มา สองพันสามร้อยยี่สิบ ครับ ทำไมสิบไม่จ่ายวะ เงียบแล้วเพื่อนตายตายตายเจ๊งแน่แบบนี้ เจ๊งแน่นอน เออเขียวเข้า สองพัน คิวสวย ลายต่อต้องมีแล้วป่ะ มันยากตรงไหนวะ สามพันห้าร้อยยี่สิบท่านผู้ชม โอ้เจ๊งแน่นอนเลยว่ะ เรียบร้อย กำไรดีๆมีไม่ชอบชอบกำหมัด สุดยอดจริงๆ ไปต่อไม้สองปั๊บไม้เที่ยวอะไรไปแล้วผมไม่รู้ท่านผู้ชมช่วยนับหน่อย ถ้าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะครับสำหรับใครที่อยากให้เล่นเกมไหนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชม ทักทายกันได้ สองเปิดว่าวสามเปิดจังว่าวรับประกันว่าเปิดนี้เจ๊ง แน่นอน คูณสี่จ่ายมาสี่สิบบาทท่านผู้ชม อ้าว สองร้อยสี่สิบเป็นสองร้อยแปดสิบ มาอีกไหม โอ้มีแต่ตัวแพงมึงจะจ่ายกูไหมล่ะเนี่ย โอ้โห เพื่ออะไร เพื่ออะไรวะเนี่ย ซื้อสองหมื่นจ่ายสองพันเก้า กูได้อย่าง ชอบมึงเลยวะ เอาดิไม่เจ๊งให้มันรู้ไปดิ มาไหนๆทางอาทิตย์นี้กูบวกหนักแล้วขอสักทีเถอะ อยากเจ๊งว่ะ มาดิ มาดิ มันจะเอาผมลงหรือเปล่าสาวทำมันเนี้ย อุ้ยเอากูไม่ลงหรอกบอกเลยแตกในตั้งแต่รอบแรกอุ้ยมี scatter มาเพิ่มอีกเอาดิมึงเจ๋งแค่ไหนกันวะสาวทำได้แหละสิบกูยังไหลต่อคิวกูไหลตามแน่ๆเต็มหน้าไปทีนึงจังหวะนี้สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ สี่พันห้าร้อยอะไรก็ไม่รู้จังหวะนี้ช่างช่างช่างมันแต่ที่แน่ scatter กูได้สองหมุนแม่เจ้า รู้เรื่องกับเบื้องแตกเปิดนี้แหละ แตกแสนต้องมาแล้ว แตกแสนต้องมาแล้ว สักทีสักทีอย่าหมุนนาน อย่าหมุนนานโอ้โห โครงการหมุนชาตินี้เล่นชาติหน้าเขียวกูเข้าเต็มเต็มโอเคให้อภัยได้ท่านผู้ชมถ้ามันหมุนนานอย่างนี้แล้วมันเข้าครับได้มาอีกหกพันสี่แม่เจ้ายี่สิบหมุนรอบหมุนเลยอย่างเยอะ คูณสิบ โอ้โหหน่วงเลยนี่กูทำเว็บเจ๊งหนึ่งไงวะเนี่ยเขียวคู่เจเจแถวแรกอู้หู เจมันหายไปไหนวะ อันนี้ไม่ยอมจ่ายท่านผู้ชมเอาแล้วมันเริ่มว่าวแล้วครับ มันรู้แล้วว่าเราเหลี่ยมมันอะ ดูมันทำดิสิบห้าหมุนเอารอบหมุนกูว่าวทิ้งหมดเลยอะ เฮ้ย เอออย่าว่าวเยอะเขียวแถวแรก มันยากเหรอวะ ว่าวอีกแล้วท่านผู้ชม นี่อุตส่าห์แตกใน ไม่ได้เลยอะ อะไรของมันวะเนี่ย เขียวเออหมื่นหนึ่ง เค โอ้โห บิ๊กวินท่านผู้ชมที่ในไม้นี้ไม่ขาดทุนครับแต่ผมว่ามันควรจะจ่ายเยอะกว่านี้นะเอาจริง แล้วหมื่นแปดสิบท่านผู้ชม มาอีกมาอีกแปดหมุนเนี่ยต้องแบบลั่นๆมาสักแสนละ ว้าว ว้าว เอออย่าว้าวเยอะ โอ้โหลายต่อไม่มีเลยได้มาสามพันแปดสี่สิบ เจเข้าเปลี่ยนเป็นเคคู่ไป ไม่ยอมหรอกมันเหลี่ยมท่านผู้ชม สาวถ้ำเหลี่ยมมันหนาครับ มาอีก โอ้โหแค่นี้เองเหรอ โอ้โหอย่างเหลี่ยม สุดยอด แตกในแต่ได้แค่สามหมื่นยังไม่ถึงร้อยเท่าเลยสามท่านผู้ชม โคตรเจ๋ง มาดิ เอาแบบรอบแรกอะจ่ายเลยจะได้รู้ว่าเปิดนี้มันมีลุ้นมีสิทธิ์ลุ้นท่านผู้ชมเออนั่นแหละ แค่นี้ก็ได้แล้วค่อยไปเอาต่อรอบหน้าแต่น้ำเงินแถวแรกก็ยังดีท่านผู้ชม มาเถอะอย่าสั่นนาน มันเป็นอะไรวะเนี่ย กูเล่นปั๊บหน่วงปุ๊บแตกปั๊บหน่วงปุ๊บ แตกปุ๊บปุ๊บหน่วงปั๊บปั๊บ มาอีกมา อย่าหมุนนานดี พีจีมันล่มเหรอมา หมดลมเล่นแล้วเนี่ย น้ำเงิน โอ้โห โอ้ย โคตรเหลี่ยม อุ้ยได้อยู่โอเคเอาเอาทองแถวสาม โอ้โหไม่กล้าวะ น้ำมาหกพันสี่ผู้ชมอย่างน้อยก็ไม่ขาดทุนเยอะได้คืนมาแปดพันอยู่ครับ ไปซัดต่อหมายต่อไปถ้าหมายนี้เจ๊งหมายหน้าผมว่ามันต้องมันต้องจ่ายมาสักสองพันอ่ะมันคงไม่จ่ายสองร้อยสามร้อยหรอก สักทีดิ แตกแสนได้ผู้ชมเห็นดิ โอ้ว้าวกิ๊บ เงียบกุ๊บ แดง ไม่ลงนะผู้ชม อย่าว่าเหรอเอออย่างน้อยก็ยังจ่าย สองพันห้าร้อยหกสิบครับ เคจ่ายเจ ได้เป็นสิบอุ้ยได้อยู่โอเค ไหลอีกไหลอีกไหลอีกนั่นแหละ อีก โอ้โหมีไว้ไม่ได้ใช้ บิ๊กวินนะผู้ชม แต่เราลังขาดทุนอยู่วันห้าพันสอง อีกสามหมุนมันจะช่วยได้ปะล่ะ ไม่กล้าว่ะ ใส่นิดนึงนิดนึง เออนั่นแหละเคมา สวยเขียวเท่าแรก ไม่ลง โอเคไม่ขาดทุน พอคุยได้ท่านผู้ชมเจไหลต่อครับ ชมพูแถวสาม ไม่ลงท่านผู้ชมโอเคกำไรสามพันกว่าก็ยังดีกว่าขาดทุนนะ แต่ที่แน่เราต้องการอ่ะร้อยสองร้อยเท่าอ่ะต้องการให้มันแตกแสนนะท่านผู้ชม ทำไมมันยากจังวะ เคจ่ายสิบคู่ โอ้โหตัวโคตรแพง นั่นแหละเจไหลต่อเก็บตัวคูณไปท่านผู้ชม เคเคเคสวยนั่นแหละเพื่อนไหลอีก ไหลอีก ไหลอีก ไหลอีกนั่นแหละไหลอีก ไหลอีกอย่างสวยไหลเป็นน้ำแต่มันเข้าทีละดอกไม่เป็นไรท่านผู้ชมเก็บตัวคูณไปก่อนครับ มีแววเกิดแน่ คูณสิบหกกับอีกแปดหมุนท่านผู้ชม แตกแสนลงมาแล้วจิตสัมผัสสัมผัสได้เพราะวันนี้ได้จับเงินแสนนั่นแหละสวย คิว โอ้คิวไม่มาว่ะได้มาสี่พันแปดท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเบ้าครับมาอีกมามาอีกมาอย่าเบ้าเยอะอย่าเบ้าเยอะโอ้โหเขียวแถวสองหายไปไหนเนี่ย อ้าวได้แตกในแล้วมั้ง โอ้ไม่ลงท่านผู้ชมแต่นี่มันลุ้นยากครับช่องมันน้อยอ่ะมีอยู่สามสี่ช่องเอง มันไม่ลงให้หรอก ได้มาสี่พันสามยี่สิบ ปึ๊บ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 ว้าวอีกสองหมุนขาดทุนไหมเนี่ยอย่าว่าเถอะเอ้ยไม่ขาดว่ะโอเคเคแถวสอง ไม่ลงให้ครับ ได้มาเก้าพันหกอ่ะเปิดนี้ไม่ขาดทุนท่านผู้ชมกำไรเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วยังมันยังมีแถมทองเอ๊ะแถวแรกไม่ได้วะ กำไรแปดพันสี่ ตอดตอดวนตอดตอดกันอยู่นี่แหละไม่ไปไหนเรากลับมาเท่าทุนอีกแล้ว มันมันเป็นไปได้เหรอที่มีสักไม้หนึ่งที่มันจะไม่จ่ายเลยอ่ะ โอเคไหม แต่ทรงมันเริ่มมาแล้วท่านผู้ชม ทรงมันเริ่มมาแล้วเคแล้วสอง โอ้โหเคไม่มาท่านผู้ชม อันนี้จ่ายโอเคคิวมาม่วงมาไม่ลงสักตัวเลย ฟึบว่าวอีกแล้ว ฟึบสวย ไหลดิสวยงามนั่นแหละเน้นๆหมื่นหนึ่ง คิวเขียวนั่นแหละเพื่อนเต็มข้อรอดเต็มแข้งเต็มกระดานเคกูจ่ายเอ้าตัวจ่ายต่อมันอยู่ไหนวะ ว่าเอเอเอว่าเอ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  สองหมื่นสามสี่สิบ ห้าหมุนครับ ปึ๊บปึ๊บไม่จ่าย จ่ายน้อยจ่ายน้อยคุณไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเนี่ยสวย ไหลอีกเคแล้วสองสวยงามไหลอีกนิดนิดนึงนิดนึงนิดนึงสวยนั่นแหละ อีกอีกกูเอาเยอะ กูเอามากูสายโลภอีกแล้วเคแล้วสามไม่ลงท่านผู้ชม ได้มาห้าพันแปดครับ อีกสองหมุนจ่ายไหม โอ้โหรั่วเลยจ่าย เอาดีเอาดีเอแถวแรกมา ไม่ลงท่านผู้ชม ได้มาสองพันสรุปกำไรหมื่นสามหกร้อย ก็ยังดี เท่าไหร่นะ กลับมากำไรได้ไงว่ามีหกหมื่นสามท่านผู้ชม เอ้าคิดว่าผมจะหยุดแค่นี้เหรอไปให้สุดดิมา แล้วก็อยู่ที่คำว่าหมดตูดแค่นั้นแหละคติประจำใจช่องเราท่านผู้ชมใช่ไหม ปั๊บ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 สวยอุ้ยแดงเข้าแล้วแกดอกแรกเอเถสาม ได้อยู่เอไหลต่อเต็มข้อล่อเต็มกระดานนั่นแหละรู้เรื่องกระเบื้องแตกเจ็ดพันสองว่าทำไมมันไหลดีจังวะแสดงว่าเราเอาช่วงแรกไปบูชาถวายมันก่อนท่านผู้ชม ดอกแรกก็เน้นๆเลยว่าหมื่นสี่ห้าร้อยยี่ ไม่มา ไม่มา ม่วงกูเข้านั่นแหละเขียวแถวแรก สวยอุ้ยขออะไรได้อย่างนั้นเจแถวสอง ไม่ลงครับแต่สวยอยู่สวยอยู่ได้มาสองพันสี่แปดสิบท่านผู้ชม เคจ่ายต่อชมพูแถวแรกมา ไม่กล้าลงวะได้ไปอีกสี่พันแปดครับ มาเถอะให้เปิดนี้ได้เลิกหน่อย โอ้ว้าวอีกหกหมุนตัวคูณพร้อมแล้วเนี่ยตัวจ่ายพร้อมหรือยัง เขียวอะไรก็ได้อะไรก็ได้เต็มเต็มหน้าเอามาทีนึง สักทีเถอะ โอ้โห scatter สามตัว เขียวเข้าท่านผู้ชมเอแถวแรกเอแถวแรก ไม่ลงครับได้มาสามพันสามหกสิบ ได้กำไรมาห้าพันแล้วโอ้โหเขียวไม่มีได้ไงวะเนี่ย เรียบร้อย กำไรห้าพันท่านผู้ชม สองหมื่นห้า ตอนนี้บวกอยู่หมื่นแปด ซัดดิรออะไรอ่ะ หมื่นแปดคิดว่าจะหนีเหรอต้องเอาแสนหนึ่ง มาดิวะ เร็วๆสวย เออดอกแรกเข้าอย่างนี้ค่อยคุยกันได้หน่อย ไหลอีก มีแรงแค่นี้เหรอได้มาคูณหกครับ อันนี้ไม่จ่ายท่านผู้ชม อันนี้ก็ไม่จ่าย อันนู้นก็ไม่มา โอ้อย่าว่าเถอะ เออสิบหมดเลย อะไรวะนั่นอ่ะ บอกให้สิบหมดเลยมาเอกับสิบทำไมก่อน อู้หูแดงไม่มีแถวสอง เกือบพะโล้เจ๊กแล้วเจ สวยนั่นแหละเอแถวสามสวยอุ้ยขออะไรได้งั้นเต็มเต็มเต็มคาราเบล เต็มคาราเบลอีกแปดพันหกเคสวยงามพระรามแปดรู้เรื่องกระเบื้องแตกคิวอุ้ยเสียดายที่เขียวแถวสองท่านผู้ชม แม่เจ้าไม้นี่ได้เลิกว่ะ วู้ ว่าเอะเอะเอะว่าเอะเอะเอะ กูไม่เต้นกูเต้นเองเนี่ย สามหมื่นสองเจ็ดร้อยยี่ เจอกูอะ บอกเลย ไหลได้ไหมอีกสองหมุนเนี่ย ขอหน่อยอยากเอาเยอะว่ะ เอ้ย แน่นแน่นแบบนี้ดิวะ แสนเท่านั้นสรุป กูเกือบตายเจอเกเจโอเคกูเต็มแถวเป็นไงล่ะ สาวถ้ำสองหมื่นหนึ่งหกร้อยท่านผู้ชม ก็มาดิวะ คิดว่ากลัวเปล่า ห้าหมื่นหกหนึ่งร้อยหกสิบสรุปกำไรท่านผู้ชม ปั่นมาเกือบตายด้วยเดี๋ยวจะไม่กำไรนะครับอ่ะเดี๋ยวที่เหลือผมทำการปัดเศษแล้วกันเผื่อมันเข้าท่านผู้ชม เห็นผู้ชมบ่นนะว่าชอบทำไมไม่เอาเศษมาแจกบ้างแอด ผมอยากให้ดูบางคลิปผมปัดเศษเข้านี่พะโล้เจ๊กนะบอกไว้ก่อนเข้าแบบเน้นๆน่ะ แล้วถ้าสมมติว่าผมปัดเข้าเป็นแสนท่านผู้ชมจ่ายให้ผมไหมล่ะ อะไรอย่างนี้แหละท่านผู้ชมผมถึงไม่ค่อยอยากเอาเศษมาแจกเท่าไหร่นะ แล้วมันก็ไม่ยอมจ่ายเลย อันนี้ก็ไม่จ่าย อันนั้นก็ไม่มา ปึ๊บไม่จ่ายเลยท่านผู้ชมโอเค กำไรครับวันนี้สำหรับใครที่ดูมือนี้ชอบอกชอบใจท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะผมแล้วก็เดี๋ยวถอนโชว์ไปทีนึง ปึ๊บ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  โอเคปั๊บ ปึ๊บเรียบร้อย อีกสักพักจึงจะเข้าท่านผู้ชมโอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ